กราบสวัสดีท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังอยู่นี้เป็นเสียงจากมูลนิธิเมตตาธรรมจังหวัดภูเก็ตซึ่งขณะนี้กำลังก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมอยู่ เนื่องด้วยในเวลานี้ก็ยังขาดเงินขาดปัจจัยขาดทรัพย์ในการที่จะดำเนินการก่อสร้าง อาศัยบารมีของหลวงพ่อแช่มในวันนี้นะครับเป็นสะพานบุญให้กับพวกเรามีโอกาสร่วมบุญกัน วันนี้เป็นงานบุญ เป็นงานประจำปีวัดฉลอง น่าถือโอกาสนี้บอกบุญให้กับทุกท่านมีโอกาสได้มาร่วมบุญนะครับเชิญนะครับคนละ5 บาท 10 บาทตามกำลังศรัทธาวันนี้อาศัยโลกิยทรัพย์มาแปรเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์ อาศัยเงินทางโลกมาแปรเปลี่ยนเป็นบุญกุศล บุญกุศลของวันนี้ก็จะหนุนส่งไปท่านเองนั้นเจอแต่สิ่งที่งดงามในชีวิตนะครับเชิญนะครับวันนี้ฉงเซิ่งฉือหังเราเองนั้นก็ได้ก่อสร้างขึ้น นะถึงชั้นที่2แล้วอยู่ในระหว่างการก่อสร้างแต่ก็ยังขาดเงินในวันนี้นะครับขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาคนละเล็กคนละน้อยนะครับมารวมๆกันก็จะเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ที่จะสามารถหนุนส่งสถานปฏิบัติธรรมของเราเองนั้นได้เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับขอบคุณสำหรับท่านที่มีจิตศรัทธาทุกท่านในวันนี้นะครับ สถานธรรมฉงเซิ่งฉือหังของเรา นะก็ได้ก่อสร้างขึ้นในเนื้อที่3 ไร่นะอยู่ที่ซอยบางชีเล่าเยื้องกับซุปเปอร์ชิปนะอยู่หลังขนส่งใหม่ แต่หากท่านที่ มีจิตศรัทธาอยากจะไปเยี่ยมชมสถานปฏิบัติธรรมฉงเซิ่งฉือหังก็เชิญได้เลยนะครับตอนนี้การก่อสร้างก็ได้ดำเนินการอยู่ทุกวันการก่อสร้างนะครับก็ได้ดำเนินไปจุดชั้นที่2นะครับอีกไม่นานคิดว่าปลายปีนี้นะก็คงจะใช้งานได้ในบางส่วนคาดว่าในปีหน้าก็คงจะมีโอกาสเฉลิมฉลองได้ นะก็ถือโอกาสนี้มาบอกบุญกับทุกท่านให้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับขอบคุณสำหรับท่านที่มีจิตศรัทธาทุกท่านในวันนี้นะครับ สถานปฏิบัติธรรมฉงเซิ่งฉือหังของเรา นะครับก็จะเป็นอาคารส่วนรวมนะครับไว้เป็นสถานที่อบรมคุณธรรมจริยธรรมนะครับให้เด็กนั้นเป็นเด็กดีมีคุณธรรมกตัญญูต่อพ่อแม่มีความภักดีต่อชาติบ้านเมืองแล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีของประเทศชาติก็ขอให้ท่านที่มีโอกาสได้มาร่วมบุญในวันนี้และผู้ที่มาเยี่ยมชมงานทั้งหลายนะครับ อาศัยบุญบารมีของหลวงพ่อแช่มนะครับอำนวยอวยชัยให้นะครับประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง อนุโมทนาบุญกับผู้ที่บังเกิดศรัทธาทั้งหลายในวันนี้ อนุโมทนาบุญกับผู้ที่มีส่วนร่วม อนุโมทนาบุญกับผู้ที่เป็นส่วนหนึ่ง มีโอกาสได้มาร่วมผูกบุญสัมพันธ์ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่มีจิตศรัทธาทุกท่านในวันนี้นะครับ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน อนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ กราบสวัสดีท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังอยู่นี้เป็นเสียงจากมูลนิธิเมตตาธรรมจังหวัดภูเก็ต ซึ่งขณะนี้กำลังก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมอยู่ เนื่องด้วยในเวลานี้ก็ยังขาดเงิน ขาดปัจจัย ขาดทรัพย์ในการที่จะดำเนินการก่อสร้าง อาศัยบารมีของหลวงพ่อแช่มในวันนี้นะครับ เป็นสะพานบุญให้กับพวกเรามีโอกาสร่วมบุญกัน วันนี้เป็นงานบุญ เป็นงานประจำปีวัดฉลอง ถือโอกาสนี้บอกบุญให้กับทุกท่านมีโอกาสได้มาร่วมบุญนะครับ เชิญนะครับคนละ 5 บาท 10 บาท ตามกำลังศรัทธา วันนี้อาศัยโลกิยทรัพย์มาแปรเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์ อาศัยเงินทางโลกมาแปรเปลี่ยนเป็นบุญกุศล บุญกุศลของวันนี้ก็จะหนุนส่งไปท่านเองนั้นเจอแต่สิ่งที่งดงามในชีวิตนะครับ เชิญนะครับ วันนี้ฉงเซิ่งฉือหังเราเองนั้นก็ได้ก่อสร้างขึ้น นะถึงชั้นที่2แล้วอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง แต่ก็ยังขาดเงินในวันนี้นะครับ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาคนละเล็กคนละน้อยนะครับ มารวมๆกันก็จะเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ ที่จะสามารถหนุนส่งสถานปฏิบัติธรรมของเราเองนั้นได้เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่มีจิตศรัทธาทุกท่านในวันนี้นะครับ สถานธรรมฉงเซิ่งฉือหังของเรา นะก็ได้ก่อสร้างขึ้นในเนื้อที่ 3 ไร่นะอยู่ที่ซอยบางขี้เหล้าเยื้องกับซุปเปอร์ชิปนะอยู่หลังขนส่งใหม่ ถ้าหากท่านที่ มีจิตศรัทธาอยากจะไปเยี่ยมชมสถานปฏิบัติธรรมฉงเซิ่งฉือหังก็เชิญได้เลยนะครับ ตอนนี้การก่อสร้างก็ได้ดำเนินการอยู่ทุกวัน การก่อสร้างนะครับก็ได้ดำเนินไปจุดชั้นที่2นะครับ อีกไม่นานคิดว่าปลายปีนี้นะก็คงจะใช้งานได้ในบางส่วน คาดว่าในปีหน้าก็คงจะมีโอกาสเฉลิมฉลองได้ นะก็ถือโอกาสนี้มาบอกบุญกับทุกท่านให้มีโอกาสได้มีส่วนร่วม วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่มีจิตศรัทธาทุกท่านในวันนี้นะครับ สถานปฏิบัติธรรมฉงเซิ่งฉือหังของเรา นะครับ ก็จะเป็นอาคารส่วนรวมนะครับ ไว้เป็นสถานที่อบรมคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ให้เด็กนั้นเป็นเด็กดีมีคุณธรรม กตัญญูต่อพ่อแม่ มีความภักดีต่อชาติบ้านเมือง แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีของประเทศชาติ ก็ขอให้ท่านที่มีโอกาสได้มาร่วมบุญในวันนี้ และผู้ที่มาเยี่ยมชมงานทั้งหลายนะครับ อาศัยบุญบารมีของหลวงพ่อแช่มนะครับ อำนวยอวยชัยให้นะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง อนุโมทนาบุญกับผู้ที่บังเกิดศรัทธาทั้งหลายในวันนี้ อนุโมทนาบุญกับผู้ที่มีส่วนร่วม อนุโมทนาบุญกับผู้ที่เป็นส่วนหนึ่ง มีโอกาสได้มาร่วมผูกบุญสัมพันธ์ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่มีจิตศรัทธาทุกท่านในวันนี้นะครับ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน อนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ